สวัสดีครับนี่คือการทดลองเพื่อ ศึกษาการ สะท้อนนะครับของแสงตามกฎการสะท้อนนะครับมีแหล่งกำเนิดแสงนะครับอันนี้นะครับ อันนี้กล่องให้กำเนิดแสงนะครับแล้วก็มีกระจกนะครับมีกระจกเงาราบ กระจกเงาราบก็เซตอุปกรณ์ดังนี้นะครับอันนี้ก็เป็นกระดาษขาว นะครับกระดาษขาว นะครับเมื่อเราต้องการทดลองนะครับ การทดลองก็ เปิดไฟนะครับเปิดไฟ ก็จะเห็นรังสีออกมานะครับ รังสีออกมา ครับ นี่คือ รังสี นะครับรังสี ตกกระทบนะครับรังสีตกกระทบส่วนรังสีสะท้อนจะเห็นเป็นจุดเล็กๆนะครับ ที่ตกกระทบครับเราจะมา ศึกษากันว่า นะครับทำอย่างไรนะครับถ้า ความเข้มไม่พอเราก็เพิ่มนะครับเพิ่ม ความเข้มก็จะพอครับก็จะพอ ถอยห่างออกไปสิครับ เราเห็นรังสีครับมองก็จะเห็นแนวรังสีนะครับ แนวรังสี เพราะนั้นเราก็จุดไว้นะครับจุดไว้จุดรังสีไว้อันนี้คือรังสีตกกระทบ เราก็จุดไว้ จุด2จุดนะครับเพื่อให้เป็นเส้นตรงแล้วก็รังสีสะท้อนก็จุด2จุด จุด2จุด นะครับ แล้วเราก็ลากระนาบของกระจกนะครับ ลากระนาบของกระจก ลากระนาบของกระจก นี่คือการทดลองนะครับว่า กฎรังสีตกกระทบกับรังสีสะท้อนเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ปิดไฟ ปิดไฟแล้วก็เอาออก เห็นจุดไหมครับมีจุด2จุดนะครับก็ในจุด ตกกระทบกับสะท้อนครับ เมื่อเราลาก เส้นและจุดนะครับบน แผ่นกระดาษแล้วนะครับเราก็จะมาทำการวิเคราะห์นะครับมุมตกกระทบและมุมสะท้อนนะครับเขาเรียกว่า หาความสัมพันธ์นะครับว่ามันเป็นอย่างไร จำได้นะครับอันนี้คือรังสีตกกระทบนะครับเราก็ลากไปครับไปที่ระนาบของ กระจก ครับ นะครับ เขียนตรงไหนก็ได้นะครับลูกศร ครับ รังสี ตก กระทบ นะครับมองเห็นไหมครับ เห็นนะครับ มาอันนี้คือรังสีสะท้อนนะครับรังสีสะท้อน นะครับ รังสีสะท้อน ลากให้ถึง2จุดนี้เชื่อมกันครับ แต่ลูกศรนะครับ ลูกศร ครับใส่ตรงไหนก็ได้นะครับลูกศรเป็นรังสีสะท้อนรังสี สะท้อนนะครับ อันนี้คือกระจกนะครับกระจก กระจก นะครับกระจก นี้เรามาวัดมุมจะเห็นว่า เส้นจริงๆตัวนี้นะครับมันไม่ได้เชื่อมต่อกันซะทีเดียวเพราะว่ามันมีความหนาของกระจกเข้าไปด้วยครับเราก็ต้องต่อแนวเข้าไปอีกนะครับ ต่อแนวเข้าไปนิดนึงครับ ต่อเข้าไป ให้มันเห็นจุดตัดแค่นั้นเองนะครับให้เห็นจุดตัดเพราะว่ามีความหนาของกระจก เพราะนั้นระนาบของกระจกจริงๆคืออยู่จุดนี้ครับ ระนาบของกระจกคือจุดนี้เสร็จแล้วเราก็เอา นะครับไม้ วัดมุมครับวัดมุมที่พอจะวัดได้นะครับมาวัดนะครับ มาวัดเอาจุดที่จุดไว้ตะกี้นะครับมาวัดนะครับ อันนี้ จุดนี้ก็เป็นจะต้องได้ฉากกัน นะครับ เป็น อันนี้เขาเรียกว่าเส้นแนวฉากนะครับลากมา จะเส้นทึบหรือเส้นปะก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นเส้นไว้อ้างอิงนะครับ ครับก็เป็น เส้นแนวฉากครับ เส้น แนว ฉาก นะครับ มุมที่ต้องการหานะครับก็คือมุมที่กระทำกับเส้นแนวฉากเส้นนี้อันนี้เขาเรียกว่ามุมตกกระทบ นะครับ สมมุติให้เป็น เซตา 1ก็แล้วกันนะครับมุมนี้คือมุมสะท้อนนะครับจะต้องอ้างอิงกับเส้นแนวฉากนี้นะครับมุมสะท้อน นะครับทีนี้แหละ เราจะมาหานะครับว่า2รังสี นี้กับรังสีนี้ที่เป็นมุมนี่ครับมุมตกกระทบกับมุมสะท้อนนี้มันสัมพันธ์กันอย่างไรเราก็วัดมุมนะครับวัดมุมวัดได้เท่าไหร่เอ่ยวัดมุมนะครับเวลาวัด เอาเส้นแนวฉากเป็นเส้นอ้างอิงเสมอนะครับเอานี้จุด90องศานะครับ เท่าไหร่ครับ10 20 30 40 นะครับประมาณ 48 ครับก็เป็น มุมตกกระทบ อันนี้ มุมตกกระทบ 48 ครับตรงนี้นะครับ มุมตกกระทบ เท่ากับ 48 ครับองศาต่อมามุมสะท้อนนะครับ วัดจริงๆนะครับจะได้ฝึกทักษะด้วยนะครับ ให้มันตรงกันนะครับ90นี้10 20 30 40ว่านะครับมุมสะท้อน เท่ากับ เท่าไหร่ครับนี่ เท่าไหร่ครับ47 องศานะครับก็หาดูนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็ทดลองแบบนี้นะครับโดยการเปลี่ยนมุมตกกระทบบ้างนะครับ เดี๋ยวก็จะได้การทดลองครั้งที่1ต่อไปครั้งที่2ก็เปลี่ยนมุม ของแนวรังสีนะครับ เปลี่ยนมุมตัวนี้ มุมตกกระทบ ไปเรื่อยๆลองหาดูสิว่าความสัมพันธ์ระหว่างมุมตกกระทบและมุมสะท้อนนะครับเป็นอย่างไรนะครับ เห็นความสัมพันธ์นะครับมุมตกกระทบ48มุมสะท้อนนี่47เรายังไม่ได้สุดนะครับเราก็ค่อยๆหากลับไป